สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแอดมีของเล่นมานำเสนอเพื่อนๆกันอีกแล้วนะ วันนี้ก็จะเป็นตัวโซ่นะคะกับตัวพู่ห้อยนี้นะคะแหมให้อารมณ์แบบ กิ๊บเก๋มากนะคะ ก็ ใครที่อาอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะคะก็อาจจะ อยากรู้ว่าเขาเอาไว้ทำอะไรนอกจาก เป็นเครื่องประดับแล้วเนี่ยนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเอามาเล่นเป็นเป็น เครื่องดนตรี ที่ ช่วยเสริมจังหวะได้นะคะคือทำให้มีเสียง อืมอย่างเงี้ย นะคะ เสียงสั่นๆนะก็ไว้เล่นกับเพลงเร็วๆก็ได้นะคะ ก็ลองติดตามดูนะคะว่า วิธีใส่ใส่ยังไงนะคะง่ายมากๆเลยแค่สองนาทีก็เสร็จแล้วนะคะ ไปติดตามกันเลยดีกว่า ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะอุปกรณ์ก็จะมี อย่างแรกนะคะเป็นพู่นะ แล้วก็มีโซ่นะคะ แล้วก็จะมีตัวหมุด เอาไว้ เนี่ยแทงเข้าไปนะคะ มีตัว ปักหมุด นะคะ อันนี้เขาจะให้มาสี่อันเผื่อไว้นะแต่จริงๆใช้แค่สอง แล้วก็มีตัว ที่เป็น หมุดดอกบัวนะคะเห็นนะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหม มีสองตัวนะ นะคะ นี่ นี่นะคะจะมีลวดลายด้วยนะ วิธีแรกนะคะเราก็ขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ เอาหมุดตัวนี้นะ ที่เราไว้เสียบ โพสต์อิทนะ เอามาใช้ได้เหมือนกันนะ ก็หมุนเข้าไปนะคะ หมุนหมุนหมุน ด้านข้างนะคะที่เป็นไม้เนี่ย นะ กะเอาไว้ตรงกลางนะ หมุนเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ให้มัน ลึกประมาณ สองสาม มิลได้นะคะ ลึกพอที่จะเสียบเจ้าตัวนี้เข้าไปได้ นะ ก็ทำทั้งสองข้างนะคะทำทั้งสองข้างพอดีแอดเจาะไปบ้างแล้วนะคะ จะได้เร็วๆนะ ขั้นต่อไปนะคะเราก็เอา สองตัวนี้ นะคะที่เป็นหมุด นะคะเดี๋ยวเอาใหม่ ตัวนี้ จะได้เห็นชัดๆตัวที่เป็นดอกบัวนะคะ กับตัวที่เป็นหมุดเนี่ย นะคะ เอาตัวดอกบัว หันขึ้นข้างบนนะให้ให้เป็นเหมือนดอกบัว บัวบาน แล้วเราก็เอาตัวนี้แทงเข้าไป นะคะ ให้ตัวบานหันขึ้นใช่ไหม เสร็จแล้วก็ เอามา หมุนเข้าไปในนี้ นะคะ ค่อยๆหมุนเข้าไป เรื่อยๆ จริงๆไม่ต้องใช้ครีมก็ได้นะ ในนี้เขาบอกให้ใช้ครีม แต่ถ้าเรา หมุนไปจนมันสุด แล้ว ให้มันแน่นนะ มันก็จะ ไม่ต้องใช้ครีมก็ได้นะคะ ก็ทำทั้งสองข้างนะ ค่อยๆทำไปนะคะ โอเค พอหมุนแน่นแล้วใช่ไหมคะ ทั้งสองข้างนะคะ เราก็เอา ตัวโซ่นะ มาคล้องด้านซ้าย เอ้ย ด้านขวาก่อน นะคะ มันจะเป็นเหมือน เนี่ย ง้างๆนะคะ ตัวง้างตะขอเนี่ย คล้องเข้าไป ด้านขวา เสร็จแล้ว แล้วแต่เรานะคะ เราจะเอา พู่ไว้ด้านไหน นะคะ เอาไว้พู่ไว้ด้านไหนก็ทำทีหลังนะ อันนี้เราจะเอาไว้ซ้าย นะคะ เสร็จแล้วก็เอาตะขอเนี่ย มา ห้อยพู่ก่อน นะ เอาพู่เข้าไปไว้ในตะขอก่อน มันเล็กๆเนาะ ทำลำ <laughs> ลำบากนิดนึง อ่ะ เข้าแหละนะ เสร็จแล้วก็ไปคล้อง กับอันนี้ แค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปเป็น คนละตัวเลยนะ <laughs> ให้อารมณ์แบบเซียวเหล่งนึ่งมากเลยค่ะ เป็นนางเอกหนังจีนไปเลยนะ ส่วนพระเอกก็เป็นพระเอกหนังจีน นะ ก็ไหนลองเล่นดูสิ จะฟุ้งฟริ้งแค่ไหนนะ ก็ เสียงเขาจะสั่นๆประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีใส่ ง่ายมากเลยเนาะ แค่สองนาทีเอง นะคะ ก็ วันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ